อัปเดตสีสันใหม่ของ Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการ ประกาศอัปเดตสีสันใหม่อย่างเป็นทางการในตลาดรถมอเตอร์ไซค์มาเลเซีย สำหรับ Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม ที่ครั้งใหม่นี้มาพร้อมกับสีใหม่ สอง สี ที่ถึงแม้ว่าจะดูเรียบง่าย แต่ก็มีสไตล์ในตัวเอง Yamaha NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม ในประเทศมาเลเซียนั้น จะเป็นการนำเอาโมเดลรุ่นก่อนหน้ามาเปลี่ยนสีใหม่เท่านั้น โดยที่ตัวรถจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานออกแบบอุปกรณ์ โดยจะยังคงจุดเด่นของเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบสี่จังหวะแบบ เอส โอ เอส ซี ระบายความร้อนด้วยของเหลว ที่มีระบบ วี วี เอ เป็นตัวชูโรง รีดกำลังสูงสุดได้ สิบสี่จุดเก้า แรงม้า และแรงบิด สิบสามจุดห้า นิวตันเมตร โดยเครื่องยนต์ชุดนี้จะเป็นขุมกำลังชุดเดียวกับที่ใช้งานบน Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่เป็นรถออโตเมติกเหมือนกัน และยังเป็นขุมกำลังรูปแบบเดียวกับที่ใช้งาน Yamaha เอส อาร์ หนึ่งห้า วี โฟร์ สิบห้า และ เอ แซด อาร์ หนึ่งห้าห้า อีกด้วยตัวรถจะมีองค์ประกอบที่สำคัญของรถในแนว Maxi Scooter ตัวรถมาพร้อมกับช่องเก็บของขนาดใหญ่ใต้เบาะนั่ง ระบบกุญแจแบบ Smart Key หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล แต่จะเป็นรุ่นที่ยังไม่มีการติดตั้งระบบการเชื่อมต่อ Y Connect ตัวรถจะมาพร้อมกับระบบ Stop and Start System ช่วยเหลือในเรื่องการประหยัดเชื้อเพลิง ช่องเสียบชาร์จอุปกรณ์แบบ Power Socket ระบบเบรกแบบดิสพร้อมระบบ เอ บี เอส เพื่อความมั่นใจในการขับขี่สิ่งเดียวที่อัปเดตบนโมเดลใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม คือสีสันตัวถังใหม่ โดยทาง Yamaha มาเลเซียได้นำเสนอสีใหม่ สอง สี ประกอบด้วยสีแดง Racing Red และสีน้ำเงินเข้ม Dull Blue โดยทั้งสองสีจะวางจำหน่ายในราคา เก้าพันแปดร้อย ริงกิต หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาท ซึ่งมีราคาจำหน่ายที่ย่อมเยาวกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นที่วางจำหน่ายในประเทศไทย ณ ตอนนี้